โอเคครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel howdywedochanel ของผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเดิมครับผมชื่อว่าเกม Fall Guys นั่นเองอันนี้เป็น EP ที่3แล้วนะ อันนี้จะเป็น EP ที่เราจะมาล่าแชมป์กันถ้าไม่ได้แชมป์ผมจะไม่เลิกโอเคตามนี้นะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับผมจะได้ไม่เสียเวลาไปกันเลยโอเคครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะผมด่านแรกเป็นด่าน The Really Geek เหรอ
Nope.
ด่านนี้ ไอ้ด่านไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้ที่เป็นกังหันปั่นผมเป็นแบบเหมือน EP แรกอะโอ้ยอะไรกับเนี่ยโอ้ย ปั่นผมสเละเลย ผมคิดว่ารอบแรกๆของเกมนี้นี่ดึงก่อนเลยผมคิดว่ารอบแรกๆของเกมนี้นี่ไม่น่าจะมีอะไรยากนะ
Yeah.
เพราะว่าแค่เรามีสตินิดนึงนะเกมเนี้ย เนี่ยถ้าไม่โดนดึงเงี้ย เกมนี้มันโอ๊ยเนี่ยผมอยู่เฉยๆเลยนะแต่ว่า ผมพูดตรงๆเนี่ยผมอยู่เฉยๆแต่ว่ามีคนมาชนผม
Yeah.
โอเคนี่มีสตินิดนึงเห็นปะถ้าเรามีสติเราจะไม่โดนพัดนะ โอเคนี่เห็นปะเรามีสตินิดนึงเราไม่ต้องรีบนะจริงเกมเนี้ย อันนี้ก็จะโดนพัดปลิวไปทางขวา โอ้ยไกลเกิน
Nope.
วิ่งทางนี้ดีกว่า โอเคมีสตินิดนึงไม่ต้องรีบ นี่เห็นปะเราไม่จำเป็นปะไม่จำเป็นต้องรีบเลยอะ ตอนนี้เรารอได้เราก็รอ
Yeah.
เห็นไหม นี่แล้วเราก็โดด ผ่านไปแบบชิวๆนี่เป็นไง เกมของคนมีสติแต่ไม่ต้องมีสมองก็ได้อะเกมเนี้ย โอเคเข้าเลยดีกว่าจะเสียเวลา โอเคเดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปกันเลยนะครับโอเคครับผมเรามาอยู่กันด่านที่2นะครับผมด่านที่ชื่อว่า Perfect Match ด่านนี้นี่ บอกเลยว่าถ้าคุณจำไม่ได้คุณก็แค่โดดตามครับผมมันอันนี้คือแบบง่ายมากด่านนี้ ผมจำมาถึงจำแค่2อัน กล้วยกับองุ่นเนี่ย2อันเนี้ยอันนี้กล้วยข้างหน้าผมองุ่น จำแค่นี้เลยพอเลยเพราะว่ามีแค่2อัน กล้วยอยู่นี่ เห็นไหมไม่ต้องทำอะไรเลย โอเค ลูกท้อ ไอ้เหี้ยละอะไรวะเนี่ย ลูกท้อองุ่น ลูกท้อองุ่นเชอรี่เหรอ เอาลืม ลูกท้อองุ่นเชอรี่แตงโมโอเค ลูกท้อองุ่นเชอรี่แตงโมลูกท้อองุ่นนี่องุ่นตรงนี้ นี่ผมดันออกไปดันออกไปดันออกไปเฮ้ยมีคนตกไปแล้วนี่เห็นปะผมบอกแล้วมันต้องมีสติ แบบ สมองไม่ต้องมีก็ได้เกมเนี้ยเกมของคนไร้สมองเช่นผมนะเหมือนผมเลยเกมเอาไม่ได้จำมามั่วแล้วทีนี้ ส้มกล้วย กล้วยลูกท้อองุ่นอะกล้วยลูกท้อองุ่น กล้วยลูกท้อองุ่น แตงโมอยู่ไหนวะ อยู่นี่เหรอโอเคเนี่ยวะผมก็ไม่ได้จำ ผมไม่ได้จำ นี่ผ่านเลยเห็นไหม ผมบอกแล้วเกมนี้มันต้องมีสติ โอเคครับผมเรามาอยู่กันกับด่านที่3นะ รู้สึกว่าจะให้กระโดดข้าม point หรือเปล่า อ๋อมันให้กระโดดข้าม point อ่ะ เพื่อเอาแต้มเหรอ อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อละปุ๊บผมได้โอเค โอเค
Nope.
อุ้ย
Nope.
อุ้ยมันไม่ได้อะผมไม่ได้อะมันต้องขึ้นไปข้างบน โอเคอุ้ยสีแดงเอาไปแล้ว อุ้ยเฮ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 ้ย อุ้ยอะไรอะ สีเหลือง อุ้ยสีแดงมันโหดเกิน ทำไมสี แล้วสีเหลืองมันไปไหนหมด แล้วไม่ห่วงมันไม่มาแถวนี้เลยเอ้า ต้องเป็นผมแหละเออต้องเป็นผมแหละอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวผมอะไรนะมันนู่น โอเค อะไรหนุ่มโอ้โห อย่างวะ อุ้ย ผมว่าผมไม่น่าตกอะนะ เอาจริงผมโคตรเกลียดการเล่นเป็นทีมเลยนะผมแบบอยากเล่นคนเดียวอะ
Yeah.
อุ้ยอันนี้อะไรอะ
Nope.
อุ้ยไม่ได้หรอ อุ้ยของผมนำโด่งเลย น่าจะชิลละฝั่งนู้นผมว่าโหดเกิน ฝั่งผมนั่งโด่งเลยน่าจะเป็นสีฟ้าแหละถ้าดีทีเหลว ผมโคตรเกลียดการเล่นเป็นทีมเลยนะผมบอกเลย ผมแบบไม่ชอบอะ คือแบบ ผมชอบโทษเพื่อนไงโอเค คือเตะบงแต่บอลเนี้ยที่แบบเป็นแบบพวกด่านเตะบอลอะผมแบบ พูดไม่ถูกว่ะ แต่ถ้าคุณมีแบบ ถ้าคุณมีเพื่อนร่วมทีมแบบผมคุณจะเซ็งปะล่ะเห็นปะล่ะ
My name is Jeff.
นี่คือยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ คือแค่คุณมีเพื่อนร่วมทีมแบบผมผมก็เซ็งแล้วอะ โอเค ด่านนี้ไม่ต้องใช้สตินะอันนี้คือแบบใช้ดวงอะผมว่าด่านมันได้ใช้ดวง โอเค โอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันในด่านที่3ที่ชื่อว่า Tail Tag Tail Tag นี่ด่านนี้ผมมีความหลังนะที่ EP แรกเลยที่ผมโดนจับหางตอน2วิสุดท้ายอะน่าจะรอดน่าจะรอด
Nope.
เอ้ยผมโดน <laughs> ครั้งนี้ผมจะไม่พลาด โอเค คลิปด้วย เอ้ยอะไรอะปิวไปดิเอ้ย ก็มีหางกันส่วนมากเลยนะเนี่ย ใครที่มันไม่มีหางก็มีหางกันหมดเลยนะโอเค 1 นาที ไม่มีใครยุ่งกับผมเลยวะ ดูรุ่นก็น่าจะรู้อะจริงๆ ให้รู้ว่ามันรุ่นไหนต่อรุ่นไหนอะจะมาแย่งหาง ตีมือแตกเลยนะใครมาแย่งหางอะ
My name is Jeff.
เฮ้ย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  ไอ้นี่มันเด็กไม่รู้รุ่นว่ะ
お前はもう死んでいる。
โอ้โหไม่น่ารอด วู้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ทำเป็นวางกับดักเหรอทำเป็นวางกับดักเหรอ ทำเป็นวางกับดักเหรอผมได้นะ อุ้ยล็อกเกิน ล็อกเกิน ล็อกเกินไปแล้ว19 วิวิ่งเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงเขาเรียกว่าใช้สภาพแวดล้อมให้เป็นประโยชน์ เฮ้ยเป็นไงไม่มีใครเห็นผม9 วิยังไงอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Nope.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โห แล้วมันจับหางผมได้ยังไงวะผมวิ่งข้างใต้อยู่อะ โอ้เซ็งว่ะ ใช้เป็นโอ้ ไม่เซ็งจริงว่ะ ไม่เป็นไรวันนี้เรามีเวลาเล่นกันทั้งวันนะ โอ้เซ็ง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  โอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันในด่าน Gate Crash นะ ทำเหมือนว่า เรายังไม่เคยเล่นดีกว่า ทำเหมือนแบบตะกี้เราไม่ได้เล่นนะ แม่งมาจับหางได้ไงวะ แบบโดน5 วิสุดท้ายอะ ล็อกเกินล็อกเกินนี่ไงโดนแล้ว
Nope.
อันนี้ลงพอดีผมเดินไปโอ้โหต้องอ่านเกมครับผมเห็นปะต้องมีสติ อ่านเกมโดดแล้วยังไงอะโอ้โหไปได้อยู่อย่างนี้
Nope.
ลงพอดีตอนผมไปนี่ไงอ่านเกม นี่ลงพอดี ไอ้เหี้ยเอ้ย
Nope.
นี่อันนี้เลย ว้าวโอ้โหอ่านเกมเข้าแล้ว ไม่ยาก ไม่ยาก เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่คนที่40พอดีโอเคโอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่กับด่านที่ชื่อว่าสลามคลามนะ อันนี้คือจากด่านที่ผมเกลียดอะจากด่านที่ผมโคตรเกลียดเลยกลายเป็นว่าแบบผมชอบด่านนี้มากนะเพราะคนผ่านแม่งอย่างน้อย คือต้องมีสติแบบขั้นสูงสุดอะ แบบ โอ้ยโอ้โอ้ เนี่ยพวกนี้คือคนไม่มีสติเนี่ยพวกทำแบบเนี้ยคือคนไม่มีสติ โอ้โหเนี่ยปะข้างล่างมันก็จะมาเรื่อยๆโอเค พวกไม่มีสติ คนมีสติเขาต้องเล่นแบบผม นี่เห็นปะ สติมาปัญญาเกิด สติเตลิดปัญญาไม่เกิด อะไรของกูวะเนี่ย นี่ผมเห็นทางลัดผมเห็นทางลัด เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย เออโอเค วู้ นี่ผมลองทำเหมือนคนอื่นบ้าง โอเคโอ้โหล่วงสองอันนี้คือผมแบบ ประสบความสำเร็จแล้วอะนี่ลายผมยังคงเป็นลายเดิมครับผม อุ้ย คือไม่ต้องรีบ คือเราไปทางนี้ก็ได้มันไม่จำเป็นอะคนมันผ่านน้อย เฮ้ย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 โอ้โหคนมันผ่านน้อยรวมทั้งผมด้วยดิ ผมไม่เคยตกตรงนั้นเลยนะแล้วคราวนี้ผมวิ่งลายไหนวะเนี่ย เฮ้ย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 มันขึ้นมาแล้ว โอเค โอเค เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย มันเป็นไปได้ยัง เฮ้ยเสียงเพลงมันก็กดดันซะเหลือเกิน ผมน่าจะพลาดได้อีกแค่รอบเดียว เฮ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมันมาแล้วเย้ย เฮ้ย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 
Nope.
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นคนไม่มีสติเป็นไงคนไม่มีสติ นี่สติต้องมีสติต้องมี โอ้ผมโคตรเกลียดด่านเตะบอลเลยผมพูดตรงๆป่ะคือผมไม่เคยชนะเลย ผมเกลียดการเล่นเป็นทีมอะ เข้าใจปะผมอยากแบบไปคนเดียวแบบพอแพ้มันก็เรื่องของผมอะ โอเคมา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  เฮ้ย เกลียดโคตรเกลียดเลยวะ ไปก่อนเอ้ยแล้วมันเอ้ยทางนู้นแจมแจมผมมากองหน้าคริสเตียโนโรนัลโด เอ้ยเฮ้ยเพื่อนผมโหดเกินเฮ้ยเมสซี่ เมสซี่เกิน เฮ้ยใครเหมือนจะแต้มเยอะชัวร์ ใครแต้มเยอะชัวร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร ผมมากองหลัง เฮ้ยไปดิไปดิไปดิ ไปดิเฮ้ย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 เอาหน่อยเอาหน่อยใคร เฮ้ยล็อกเกิน มีโกหน่อยมีโก เฮ้ยผมกองหลัง เอ้ยทำไมอ่ะไปดิ ไปดิไปดิ ไปดิ ขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลยโอ้โหต้องชนเสา ชนเสาแล้วเข้าโกดิครับ เฮ้ยไข่นี่น่าจะเยอะว่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไข่นี้น่าจะเยอะว่ะ เอ้ยก็ไปแล้วหลุดเดีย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 ว เอ้ย เอ้ยสวยสวยมากเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยยิงฟรีคิก เข้าไปอีกเม็ด3 เม็ดแล้วแจ่มสุดๆเฮ้ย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  เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยสวยมากสวยมากแจ่มแจ่มสุดๆแจ่มสุดๆแจ่มสุดๆโอเคผมชนะละ นี่ไงโหถ้ามีเวลาโดนผมนะเนี่ยมีเวลาโดนผมนะเนี่ยคริสเตียโนโรนัลโดอ่ะรู้จักไหมโอ้โห โอเค เราเข้ามาถึงรอบ final แล้วครับผม จากรอบที่แล้วที่มัน connection error connection error โอ้โหพูดอะไรของกูวะเนี่ย connection error ครับผม รอบนี้จะไม่มีคำว่า connection error รอบนี้ผมได้เล่นรอบชิงแล้วครับผม ขอเป็นด่านที่มันแบบต้องใช้สติอ่ะ อุ้ยด่านอะไรผมต้องเอามงกุฎมาฝากท่านผู้ชมให้ได้ครับผม EP นี้ ผมไม่เคยเล่นด้วยนะด่านเนี้ย ยากหรือเปล่าเนี่ย7 คน ผมต้องเอามงกุฎมาให้ได้นะ ไปทางไหนอะผมไม่รู้ลายด้วยดิ ดูจากทรงน่าจะต้องวิ่งเฮ้ยทำไมอยู่ๆผมล้มเลยอะ อ๋อโอเคโอเค โอเคโอเคไม่ยากไม่ยาก เฮ้ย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 ยากแล้วแหละ เฮ้ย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 ล้มเฮ้ยทำไมล้มทำไมล้ม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมไม่ได้นำว่ะผมไม่ได้นำว่ะ เฮ้ยนั่นโดนเต็มเต็มผมที่หนึ่ง เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยผมไม่เคยเล่นไง โอ้โห ผมจะชนะอยู่แล้วเนี่ย เศร้าอ่ะพวกนี้มันเคยเล่นดูก็รู้มันไม่ต้องใช้สติหรอก มันรู้ลายไงรู้ลายเล่นผมไม่รู้ลายเล่นเท่านั้นแหละ ผมเข้ามาครั้งแรก ไม่ได้โหดหรอกจริงๆโอ้เซ็งเลย ถ้าจะมีที่สี่ขึ้นที่สี่ได้ผมขึ้นที่สี่แล้วนะอะไรกันนะ โอเคครับผมงั้นวันนี้ผมขออนุญาตพอแค่นี้ละกัน โอเคเพราะว่าอันนี้เราเข้ารอบชิงมาแล้วนะรอบนี้คราวนี้เราได้แบบ เหมือนเราได้ เห็นนะเราได้จับถ้วยแล้วอะ เราแบบเราเห็นถ้วยแล้วผมขอเป็น EP หน้าดีกว่า ขอเป็น EP หน้าเป็น EP สุดท้ายแล้วผมจะชูถ้วยแชมป์ให้ทุกคนเห็น ถ้าผมไม่ได้ถ้วยแชมป์นะผมก็จะเล่นให้จนกว่าจะได้ถ้วยแชมป์อ่ะผมถึงจะเอามาลงอ่ะจะรอกี่อาทิตย์ผมก็จะนั้นอะตอนไหนที่ผมได้ถ้วยแชมป์ผมก็จะมาโชว์อ่ะ เป็นแบบนั้นดีกว่าครับผมโอเคครับผมแล้วก็คลิปนี้ผมพอแค่นี้นะครับผมแล้วก็ถ้าชอบรบกวนกดไลค์กด Subscribe เพจแล้วก็ YouTube ผมด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็คลิปหน้า ผมคิดว่าน่าจะนานนิดนึงเพราะว่าผมติดงานทั้งอาทิตย์เลย อาจจะเป็นลงอาทิตย์ถัดไปเลยนะครับผม ก็ยังไงก็อย่าเพิ่งลืมกันฝากติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคงั้นวันนี้ไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับ